คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ ก็เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ คือมันเป็นช่วงเวลาที่จะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะ แต่มันไม่ 100% นะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนนะแบบนี้ธรรมดานะครับ มีขึ้นมีลงมีได้มีเสียแน่นอนนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะ สรุปเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์และช่วงเวลาโบนัสไทม์ให้ท้ายคลิปนะครับ ก็ตามสไตล์เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ก็คือเปิดเทอร์โบ auto 10นะครับ ก่อนซื้อนะครับ ผมเปิดไม่ใช่หรอกเพื่อนๆ บางทีมันก็ลุ้นของฟรี เผื่อมันเข้า เผื่อแบบฟุกๆมาแล้วเข้า มา เราจัดให้แบบให้ตันไปเลย 20 20 โลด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 ไหลโลดโลด ไปลุกไปไปเถอะไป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  เฮ้ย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 เสียวเสียวเสียว ไปฉลุยฉลุย สวย อีกสองรอบอีกสองรอบเอาหน่อยเอาหน่อย อย่าอย่าอย่า โอ้ย อะไรมึงเนี่ย เยอะจะ20อยู่แล้ว รอบนี้ต้องได้ไม่ได้คือหมดตูดแล้ว โอ้ย ขึ้นเลย มันจะขึ้นเลย คือแบบ ถ้าจะดำอ่ะดำแต่แรกๆเลย โอ้โหไม่ใช่แบบ จะครบอยู่แล้วแล้วมาดำให้แม่งขัดใจอ่ะ เออห่างๆกับเนี้ยค่อยยังชั่วหน่อย ไปรอบเดียวรอบเดียวเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โอเค ป่ะ ยาวๆ กลิบ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิงฉับ อะไรเนี่ย แห้งเงี้ย โอ้โห ตายโอ้ยประทัด ดอกนี้แจ่มค่อยชั่วหน่อยค่อยฟื้นเลย โอ้ยเอแม่งไม่ต่อช่องหนึ่งวะ เออไปเว้ยไปเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อย ให้คุ้มกับที่แบบว่านั่งกดจนถึง20 20หน่อย เพื่อนๆคือ20 20แบบมันได้จริงเว้ยแต่เพื่อนๆก็ต้องยอมรับความเสี่ยงกับมันด้วยนะ คือไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นนะ แต่ผมว่าผมต่อดีกว่า อีกสักรอบคือถ้ามันตกดำก็เลิกก็แค่นั้นแต่ถ้ามันไปเรื่อยๆก็ไป อ่ะ ผ่านเข็มมันนิดนึง เอาซะตัวโก่งเลย คือแบบ บางทีอ่ะเพื่อนๆถ้าแบบ ทุนน้อยๆแบบหรือว่าไม่ค่อยอยากเสี่ยงเยอะอะไรเงี้ยผมแนะนำประมาณสัก14 14นะ มัน กำลังดีอ่ะคือแบบไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปแล้วอีกอย่างนะครับ14 14เท่าที่ผมลองมานะ เท่าดีนะ ดีเลยแหละ ไว้เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวจะมาลองเทสแบบพวกเบ็ดต่ำๆดูแบบ3 บาท5 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหมุน14 14ให้เหมือนกันให้หมดเลย ก็ฝากติดตามเอาไว้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย6 รอบแล้วนะ เฮ้ย7แล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เอาไปหนักนี้กะไม่จ่ายกันแล้วเหรอ งอนทำเป็นงอนแค่นี้แหม เดี๋ยวผมว่าจะแบบจะมาลองเล่นแบบเป็ดต่ำๆแล้วก็หมุนแบบ หลายๆแบบดู เป็นเผื่อแบบเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะแบบเวลาบางทีแบบ เอ้ยอยากลองซื้อแบบ2 บาท3 บาท4 บาทอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาหมุนให้ โอเคมา1,600โอ้ยแปะนอนไม่มาเลยเว้ย โอ้โห เหลือ3 รอบสุดท้ายโคตรกลิบ ตายตายแบบนี้ตาย โอ้โห โอ้ย พอยังชั่ว โอ้ยเอาซะเสียงสั่นเลย โอ้โหแม่งนึกว่าแม่งจะไม่จ่ายแล้ว โอเคครับเพื่อนๆผมว่าเราพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะผมว่ามันเริ่มฝืดแล้วมันเริ่มจะไม่ค่อยจ่ายแล้วนะโอเคครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์ กด Subscribe ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดนะครับก็ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะคือเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆ คอมเมนต์ไว้ได้นะอยากให้ผมแบบทดลอง bet เท่าไหร่ หมุนกี่รอบมีเทคนิคแบบว่าเอ้ยกดบนกี่ครั้งกดล่างกี่ครั้งอะไรยังไงคือมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ โอเคมา ต่อไปเป็นเรื่องกลุ่มโบนัสไทม์แล้วกัน ก็มันจะเป็นกลุ่มพูดคุยครับคืออันนี้คือเป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคข้อมูลต่างๆแล้วก็แจ้งเวลาโบนัสไทม์นะครับ ก็คือประมาณว่า1วันนะครับ3เวลานะครับจะมีแจ้งช่วงเวลาโบนัสไทม์ทั้งหมด3เวลา3ครั้งนะ แล้วก็จะเป็นพร้อมกับเกมแนะนำจาก หลายๆค่ายแล้วก็หลายๆเกมด้วยนะครับก็คือ แต่ละค่ายก็แบบว่าเอ้ยช่วงเวลานี้แนะนำเกมนี้อะไรประมาณนั้นนะครับก็ หากเพื่อนๆคนอื่นๆนะครับในกลุ่มนะครับไปเล่นเกมไหนแตกมา bet เท่าไหร่มีเทคนิคดีๆแบบไหนเราก็จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะแล้วก็หากใครไปเจอเกมไหนแข็งโดนดูดแบบยับยับหมดตูดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเตือนๆกันครับคือ เราจะอยู่กันมันเป็นแบบครอบครัวนะครับ ก็หากใครสนใจนะครับคอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับมีลิงก์วางเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อีกลิงก์หนึ่งนะจะเป็นลิงก์เพจ Facebook นะครับก็คือผมจะประกาศกิจกรรมหรือการแจกของรางวัลข่าวสารต่างๆนะครับผ่านทางช่องทางเพจ Facebook เท่านั้นนะครับก็ฝากติดตามเอาไว้นะครับ โอเค วันนี้ ก็ พอแต่เพียงเท่านี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย